สวัสดีครับ วันนี้ ช่องอ่าน Channel นะครับ ช่องอ่านก็มีหนังสือเล่มเล็กๆมาแนะนำนะครับ เป็นหนังสือแนวพัฒนาตัวเองที่น่าสนใจ ฟึบ แค่ 30 นาทีก่อนนอนนะครับ ก็เปลี่ยนชีวิตคนยอดแย่ให้เป็นคนยอดเยี่ยมนะครับ หนังสือเล่มนี้แปลมาจากหนังสือญี่ปุ่นนะครับ ของทาคาจิมะ เทสึจิ เขียนนะครับ แล้วก็เล่มนี้ตีพิมพ์ในภาคภาษาไทยตอนปี 53 นะครับ จำนวนหน้า 148 หน้า ราคา 120 กว่าบาทนะครับ เล่มเล็กๆ บางๆ 100 กว่าหน้า อ่านแป๊บเดียวจบนะครับ ถ้าอ่านสนุก เป็นหนังสือที่พูดถึงแนวคิดที่จะพัฒนาตัวเองโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนอน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลักการของเขานี่พูดถึงความพยายามเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันนะครับ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ โอเค เรื่องนี้เราอาจจะเคยได้ยินนะครับ เคยได้ยินมาบ้าง แล้วหลังๆเนี่ยจะพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยหลายเล่ม และหนังสือที่ดังๆก็อย่างพวก Atomic Habit อะไรแบบนี้นะครับ ที่สะสมนิสัยดีเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ และทำให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาวหลายๆอย่าง <coughs> เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดี เล่มนี้ก็เหมือนกัน เล่มนี้ก็คือเขาจะพูดถึงเวลาที่จะใช้ก่อนนอนเนี่ย เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆในชีวิต และก็ทำให้การนอนหลับมันดีขึ้น แล้วก็ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะมีประสิทธิภาพ อาศัยว่าช่วงเวลานี้แหละ จะได้แก้ปัญหาเรื่องไม่มีเวลาด้วยอย่างนี้ครับ เพราะทุกคนต้องนอนอยู่แล้ว แล้วก็เพียงแค่เปลี่ยนเวลาก่อนนอนให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างนี้ครับ เขาก็บอกว่าโอเค คนเรานี่แบบความเคยชินในเวลาก่อนนอนอย่างเงี้ย ทุกคนนี่แบบมันไอ้นี่อยู่แล้ว กิจวัตรแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เราอาศัยเวลาตรงนั้นครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก่อนที่เราจะนอนอย่างเงี้ยครับ นี่ แล้วทีนี้เขายังพูดถึงว่า มันไม่ใช่แค่ก่อนนอน 30 นาที ก็ยังมีเวลาตอนเช้าอีก 30 นาทีนะครับ มันเลยทำให้ ก่อนนอน 30 นาที เช้า 30 นาที รวมเป็น 1 วันเนี่ย มีเวลาประมาณแค่ 1 ชั่วโมงนะฮะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ทำมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราพัฒนาชีวิตเราให้มันดีขึ้น จากเปลี่ยนคน ยอดแย่เอาอย่างที่เขาบอกนะครับ กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็น่าสนใจนะครับ หลายๆเรื่องเขาก็จะลงไปในเทคนิคที่จะใช้ประโยชน์ จากช่วงเวลาก่อนนอนนี้นะครับ อย่างเช่นเขาสอนเรื่อง การจดโน้ตจดเลคเชอร์หรืออ่านหนังสือก่อนนอนให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยการใช้ปากกาไฮไลท์ที่แบบเน้นจุดสำคัญ จุดที่1เริ่มต้นด้วยสีเหลืองเงี้ยจุดที่2เริ่มต้นด้วยสีส้มอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันสำคัญจริงๆก็ mark เพิ่มอีกอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการ อ่านเร็ว แล้วก็โฟกัสในจุดที่สำคัญเผื่อเวลาหยิบมาอ่านอีกอย่างครับเราจะได้ไม่ต้องอ่านทั้งเล่มใหม่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจ นี่ ก็จะเหมือนหนังสือทั่วไปนะครับในเกี่ยวกับประเภท ถ้าพูดถึง how to หรือแนวทางการพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแบ่งเป็น part แรกๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการปูพื้นฐาน บอกว่า ทำไมเราถึงต้อง แก้ความเคยชินทำไมเราถึงต้องใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพทำไมเราถึงต้อง เปลี่ยนเวลา30นาทีก่อนนอนเพื่อให้มันมีประโยชน์ในการ ทำให้ช่วงเวลาทำงานที่เหลือของวันมีประสิทธิภาพหรือชีวิตในวันนั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะพูดถึงหลักการข้อดีอะไรต่างๆช่วงเวลานี้ก่อนนอนแบบนี้นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้100 กว่าหน้าเนี่ยมัน อ่านง่ายมาก ใช้เวลาอ่านไม่นาน นะครับโดยปกติถ้าตั้งใจจริงๆนะประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ก็จบได้ เนี่ยเขาพูดถึงหลายๆอย่างครับอย่างเช่นการใช้อินเทอร์เน็ตก่อนนอนอย่างเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เตรียมอุปกรณ์กระดาษโน้ตอะไรเงี้ยเผื่อเวลาที่ความคิดล้นแล่นหลังจากที่เราตื่นมาปุ๊บ ได้ไอเดียอะไรดีๆจดไว้อย่างเงี้ยครับหลายๆอย่าง เทคนิคหรือแม้แต่เตรียมเครื่องอัดเสียงอะไรเงี้ย หรือสมุดไดอารี่อย่างเงี้ยครับ นี่จากนั้นพอเวลานอนก็คือหลับให้สนิทประมาณนั้น รายละเอียดหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างโอเคเลย อ่านง่าย แล้วก็ตอนนี้ซื้อมาราคาก็ไม่แพงนะครับ ตอนนี้อ่านสนุกอ่านง่าย แล้วก็ถ้าเอาไปปรับใช้ก็น่าจะมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันอย่างมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ช่องทางนี้ <laughs> จริงๆผมทำเพจเอาไว้นะครับ เพจชื่อเดียวกันกับช่องนี้แหละช่องอ่านก็มีเพจอ่านนะครับ เอาไว้ พูดถึงหนังสือที่เราอ่านหรือว่า เอาไว้เขียนอะไรที่ผมอยากบอกเล่า เกี่ยวกับหนังสือหรือเกี่ยวกับการอ่านหรือความรู้อะไรแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจก็ติดตามได้นะครับ ทุกช่องทางนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ สวัสดีครับ